พร้อม ปอดแห่งใหม่ของจันทบุรีครับ พื้นที่สวยงาม แต่วันนี้มีฝน อันนี้บริเวณด้านหลัง อืม เป็นป่าชายเลน พื้นที่ค่อนข้างกว้าง อ่า เดี๋ยวพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ อืม โอ้ เปียก เปียกหมดเลย โอ้ ไปต่อ อืม สวยงามครับบรรยากาศ โอ้ ดำก็มองเห็น ภูเขานะครับ ลางๆ วันนี้ฝนตกครับ โอ้ย อืม เกือบสุดแล้ว เกือบสุดแล้ว โอ้ ข้างบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์ นี่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ในการผลิตกระแสไฟด้วย โอ้โห ยัง ไปอีกหนึ่งชั้น ไปครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ สวยงามมากเลย โอ้โห พื้นที่กว้างขวางนะครับ ตรงนี้จะเป็นของอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองจันทบุรี ใกล้ๆกับอู่ต่อเรือ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ใกล้ๆกันเลย เอาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ไปครับ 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 อู้ยังไม่สุด ไปต่อ ลุย อ่า ดูข้างบน สวย